โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Add on Minecraft Kamen Rider Saber นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบบรีวิวแค่การแปลงร่างแล้วก็อาวุธหน่อยเดียวนะครับ ส่วนสถานที่ตามหาเข็มขัดผมจะไม่หานะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก <laughs> โอเค ผมก็ดูไม่ค่อยจบนะครับ Masked Rider Saber ส่วนตัวแรกนี่ก็จะเป็น Saber จริงๆตอนใส่มันมีเสียงด้วยครับ นี่ คือแบบ ปั๊บ แปลงร่าง ก็จะมีเสียงด้วยนะครับ เท่มากเลยอะส่วน skill นี่ก็ให้กดค้างครับ ก็จะเป็นการเรียกมังกรออกมาขี่จริงๆเราสามารถทำให้มังกรหายไปเองได้โดยไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับ คือ cooldown ตรงเนี้ยก็ใกล้หมดเดี๋ยวมันก็หาย ส่วนวิธีกลับร่าง กดผิด โอเค ก็ใช้กากบาทนี้ครับ ตอนกลับร่างก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ โอเค ไปตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็น Masked Rider Blade โอเค เสียงฟึบส่วนของ Rider Blade ก็จะเป็นหมาป่านะครับ หรือสิงโตผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมลืมรีวิวว่า Masked Rider บางตัวก็มีพวกรถมาให้ด้วยนะ แต่มันไม่สามารถกดกระโดดได้เนาะ เวลากดกระโดดมันก็จะหลุดนั่นเองครับ โอเคตัวต่อไปผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร เอสปาด้ามั้งผมก็จำชื่อที่แน่ชัดไม่ได้ บาง skill ผมก็อาจไม่ได้รีวิวนะ นี่ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาลาดินแน่เลยนี่ตัวอะไรเนี่ย เป็นดาบ โอ้โห จำได้ว่า จำได้ว่าตัวนี้มันจะทะลุได้นะ ไหนดูสิ ปั๊บ จริงด้วย ก็จะมีอยู่2โหมดเนาะ เพราะว่าจะเป็นการแปลงร่างเป็นตัวไรเดอร์กับเป็นตัวดาบ ต่อไป อันนี้มั่นใจมาก คาลิเบอร์ แล้วกดอีกรอบ ส่วนอันนี้ก็จะ summon พวกตัว นะไม่แน่ใจน่าจะลูกน้องนะครับ โอเค เวลากลับร่างก็จะหายไป จริงๆมันมีมังกรสีดำด้วย แต่ผมไม่รีวิวแล้วกัน โอเค ปั๊บ ปั๊บ มาเรื่อยๆนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ โอ้ก็จะประมาณนี้ โอ้ย อันนี้ผมปรับโหมดแบบไม่ให้ไฟลามได้นะครับ ส่วนไอ้พวกเกี่ยวกับตัวดาบอะไรพวกเนี้ย บางตัวบางคนก็อาจจะใช้ไม่เป็น ก็ใส่ไปงี้ใช่ไหม มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาคงจะถามว่า แปลงร่างยังไง เราก็กดย่อ แล้วกดใช้ นี่ แล้วกดใช้ ตุ้ม อันนี้ก็จะมี2โหมดนะครับ โหมดปืนนะครับ โอ้ย เสียงดังมาก แต่ลดเสียงมาได้ ครับ โอเค ย่อออกมา ครับ ไอตัวหลังๆผมก็เริ่มไม่รู้แล้วนะ ว่าคืออะไร เฮ้ย อันนี้บัก อีกตัวหนึ่งจะเป็นการวาร์ปนะ ที่ผมจำได้ น่าจะกดค้าง นี่ จริงด้วย ปุ๊บ มันจะเป็นการพุ่งนะ โอเค เดี๋ยวเดินกล่อง เดี๋ยวตัวเนี้ยผมชอบมากเลย แต่ผมเสียใจ ผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้ไว้ด้านหลังแบบ เท่มาก สุดยอด ปั๊บ มันก็จะมีดาบแบบการปาปุ๊บถ้าในโหมดเอาชีวิตรอดปาไปแล้วมันก็จะย้อนกลับมาด้วยนะ นี่ ส่วนพายุส่วนดาบก็ใช้เป็นพายุได้ โอเค อันนี้ของ Masked Rider Buster ของบัสเตอร์ก็จะ กลายเป็นดาบใหญ่ได้แต่เราก็จะเดินช้า damage นี่น่าจะแรง โอเคตัวสุดท้ายก็จะเป็น ปุ๊บ อ้าว อันนี้มาร์ไรเดอร์อะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับดูไม่จบ น่าจะตัวผู้หญิงแน่นอน โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับผมก็รีวิวอาจจะไม่หมดนะให้ไปลองเล่นกันเอาเองนะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย